เอาล่ะคือบ่เสียบไว้โทรศัพท์นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องสตอรี่อุมารินและช่องไดอารี่อุมารินนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางออมสินนะคะ ออมสินแล้วก็ธกสงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นะ ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยแอดลงให้แล้วนะคะ แอดลงก่อนหน้านั้นแล้วนะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะคะ ออมสินงวดเมื่อกี้นะคะ งวดเมื่อกี้แอดให้ไป 85 เข้า 8558 นะคะ ก็ มางวดนี้นะคะ มางวดนี้เลขเด่นนะคะ มาดูงวดนี้เลขเด่นก็จะมี 7 9 2 6 1 7 นะคะ วิ่งรูด 9 กับ 6 นะคะ จับวินในตารางก็จะมี 9229 2662 0770 0770 นี่แอดจะเอามาจากตารางรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่า ออมสินกับรัฐบาลไทยเขาจะมาออก ตารางคล้ายๆกันนะคะ3003 7007 3223 ก่อกันนะคะ 97 91 80 ส่วนเลขเบิ้ลก็ 77 99 44 นะคะ เลขดับก็จะประมาณนี้นะคะ 2112 9889 แล้วก็ 6886 นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะที่เขามาบ่อยน่าจะมานะคะ แอดให้ 92 นะคะ 92 96 นี่นะคะ 96 เน้น 96 นะคะ แล้วก็จะมา 26 26 96 26 ตัวไหนน่าจะมาอีก 37 น่าจะมานะคะแอดเดี๋ยวนะ 37 จะมาหรือเปล่านะคะ37 37 น่าจะมาแต่ว่าแอดไม่ได้ดึงมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนออมสินเนาะ 7926เน้น นะอาจจะ32 ก็ได้ แต่แอดให้ มันก็เยอะเนาะ เลือกเอานะคะทุกคนให้เยอะแล้วก็ปวดหัวนะคะ อาจจะมา 73 ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ส่วนเลขธูปนะคะ เลขธูป แอดก็เพิ่งกลับมาจากคำชะโนดนะคะ เลขธูป แอดได้ 969 นะคะ ทุกคน 969 ทุกคนก็ไปแปลงดูเด้อไปแปลงไป เล่นก็ได้นะคะ ส่วนรัฐบาลไทยนะคะแอดมาเน้นให้อีกทีหนึ่งนะคะ รัฐบาลไทยจะคล้ายๆกันกับออมสินนะคะ รัฐบาลไทย เนี่ยเขาจะคล้ายๆกันอย่าสับสนนะคะทุกคน แอดก็รัฐบาลไทยแอดก็จะดึงเอาออมสินไปด้วย แล้วก็ออมสินแอดก็จะดึงเอาตารางรัฐบาลไทยไปด้วยนะคะ แต่บางครั้งเขาอาจจะออกสลับกันนะคะ มาดูรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทย เมื่อวันที่แล้วเข้าแค่วิ่งรูด6เนาะวันนี้6จะมาไหม แอดอยากเปลี่ยนตัววิ่งรูดมากเลยเป็น9กับ6เหมือนเลขธูปแอดได้96นะคะเดี๋ยวแอดลงให้นะ เลขธูปนะคะเลขธูป เลข ธูป9 6 9นะคะเลขธูปเนาะ ทุกคนก็ไปแปลงได้นะคะ จะเป็น92ก็ได้62ก็ได้น่าจะประมาณนี้นะคะแอดเด่น รัฐบาลไทยตัวเด่นนะคะ803 728นะคะวิ่งรูด3กับ8นะคะอาจจะมานะคะแต่ตัวที่แอดเจาะแอดเน้นนะคะก็จะมี6116 9229 9669 3003 7227 2662กัน93 94 80นะคะส่วนเลขดับที่แอดมั่นใจว่าไม่มา 100% ก็จะมี7337 7667แล้วก็6336นะคะเลขเบิ้ลก็จะมี88 77 44นะคะแต่ที่แอดคำนวณได้ก็จะมีที่เด่นๆก็จะมี0มี6มี7แล้วก็มี3นะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าเขาจะมาตัวเดิมอีกหรือเปล่านะคะเลขเดิมอีกไหมแอดจึงไม่กล้าฟันนะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆเหมือนเดิมค่ะนะคะทุกแนวทางนะพรุ่งนี้ก็เล่นอย่างมีสตินะคะไปแล้วค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะ